สวัสดีครับผมนัทนะครับ วันนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งให้มะม่วงผมมา เป็น มะม่วงเขียวเสวย แกบอกว่ามะม่วงไอ้พันธุ์เนี้ยกินกับอะไรก็อร่อย นะกินแต่มะม่วงเปล่าๆก็อร่อย ผมก็เลยไม่เชื่อผมเลยลองดู มีพริก รสดีน้ำตาลเกลือน้ำปลา เขาบอกว่ากินกับอะไรก็อร่อย ปกติก็คือต้องเอาทุกอย่างเนี้ยรวมกันเป็นน้ำจิ้มใช่ไหม มา มาลองดูกันว่าไอ้เจ้ามะม่วงเนี่ยที่บอกว่ากินกับอะไรก็อร่อยเนี่ย จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน อุ้ยแต่กรอบมาก มา อันดับแรกนะพริกนี่ขอทำใจก่อน ข้ามก่อน อันนี้รสเดียวรสดีเพียวๆ ก็อร่อยนะ มาพริกเลยแล้วกัน ผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดด้วยสิ เขียวเสวย กับพริกเพียวๆ ขอข้ามมาน้ำปลาเลยแล้วกัน เออ แต่มันก็ได้นะ กับพริกเพียวๆ น้ำตาล น้ำตาล อืม ผมว่าโอเคนะครับ เกลือ สุดท้ายเกลือ อืม อืม เกลือยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเค็มเนี่ย การันตี ไม่ได้พูดเอา แต่ลองเองแล้ว ว่ามะม่วง เขียวเสวย ไม่ว่าจะกินกับอะไรก็อร่อย นี่ กินแค่มะม่วงเปล่าๆยังอร่อยเลย แต่คือหายข้อสงสัย เพราะว่าพี่คนที่ให้เขาบอกว่ากินกับอะไรก็อร่อย ผมก็เลยเนี่ยลองเอามากินดู ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะ ว่าผมจะเอาอะไรมากินขำๆอะไรเงี้ย แต่คลิปเนี้ยผมมาตั้งใจทำคือตั้งใจจะทำเพื่อจะพิสูจน์ว่ามะม่วงเนี่ยพันธุ์เนี่ยเขียวเสวยเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ